สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาพบเช่นเคยกับบ้านน้ำยำสร้างอาชีพนะครับ วันนี้ผมก็มีเมนูสร้างอาชีพอีกหนึ่งเมนูมาแนะนำนะครับ เมนูนี้ก็คือเมนูปลาหมึกไข่ย่างครับ พร้อมเทคนิคนะครับทำยังไงให้ไข่ปลาหมึกเนี่ยตัวแน่นนะครับ และที่สำคัญเนี่ยเวลาย่างเนี่ยสีจะสวยน่ารับประทานด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ เราจะไปเริ่มทำกันเลยครับ วันนี้ผมจะเลือกใช้เป็นปลาหมึกอาเจนนะเพื่อนๆในการเลือกปลาหมึกอะครับ เราต้องดูนะว่าปลาหมึกอันไหนสดหรือไม่สดนะครับ ถ้าปลาหมึกสดนะครับ ผมจะแนะนำนิดนึงนะครับ ตัวปลาหมึกเนี่ยลำตัวเนี่ยมันจะเต่งตึงนะครับ หนวดจะเต่งตึงแบบนี้นะครับ ตัวลำตัวเนี่ยมันจะไม่เหี่ยวนะครับ ถ้าปลาหมึกตัวไหนนะครับที่มันดูเหี่ยว ดูรีบๆหรือว่าดูเละๆนะครับ ให้สันนิษฐานว่าปลาหมึกชนิดนั้นนะครับ คือปลาหมึกที่ไม่สดนะครับ ผมไม่แนะนำให้นำมาใช้นะครับ แนะนำให้เอาปลาหมึกที่มีความเต่งตึงแบบนี้นะครับ หลายคนถามใช้ปลาหมึกกล้วยได้ไหมคำตอบคือใช้ได้ครับ แต่ว่าปลาหมึกกล้วยจะมีราคาสูงนะครับ ส่วนใหญ่ที่ขายตามตลาดนัด เขาจะนิยมใช้หมึกอาเจนกันนะครับ และเทคนิคในวันนี้ที่ผมจะสอนนะครับ ก็คือเราจะทำยังไงให้ปลาหมึกอาเจนเนี่ยมีไข่แน่นนะครับ ปกติแล้วปลาหมึกอาเจนเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีไข่นะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะใช้นะครับนี่ไข่แบบนี้ นำมายัดไส้ปลาหมึกอาเจนกันนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นตามตลาดเนี่ยก็คือส่วนใหญ่เขาก็จะใช้ไข่แบบนี้แหละนำมายัดไส้กันนะครับ เพราะโดยพื้นฐานของหมึกอาเจนส่วนใหญ่เนี่ยไข่มันจะน้อยนะครับ เราจะมาเริ่มล้างปลาหมึกกันเลยนะครับ เราจะนำน้ำเปล่านะครับมาใส่นะ ขั้นตอนในการล้างปลาหมึกสำคัญมากนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆต้องล้างดีๆนะครับ เพราะว่าปลาหมึกพวกนี้นะครับเขาดองเกลือมาเนี่ย ถ้าเพื่อนๆไม่ล้างดีๆนะครับทำให้ปลาหมึกมันจะคาวและเค็มด้วยนะครับ ผมจะนำแป้งมันนะครับ แป้งมันจะเป็นตัวช่วยนะครับ ดับกลิ่นคาวให้กับปลาหมึกได้ดีเลยนะครับ และจะทำให้มันจะล้างเมือกปลาหมึกได้ด้วย ดูดกลิ่นคาวของปลาหมึกนะครับ แล้วก็จะล้างพวกฟอร์มาลีนนะครับ ที่มันมากับตัวหมึกได้ดีเลยนะครับ สูตรผมผมจะไม่ได้ล้างเกลือนะครับ บางคนเนี่ยจะนำเกลือมาล้างนะครับ เพราะว่าปลาหมึกที่เราซื้อมาเนี่ยนะครับเขาแช่เกลือมาอยู่แล้ว มันจะมีความเค็มอยู่แล้ว ถ้าเพื่อนๆนำไปล้างเกลือเนี่ยนะ มันก็จะทำให้มันจะมีความเค็มมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับ แต่ว่าข้อดีของการล้างเกลือเนี่ยทำให้ปลาหมึกเนี่ยมันจะมีลำตัวที่เด้งใสขึ้นนะครับ แต่ว่านี้ของผมเนี่ยหมึกมันสดอยู่แล้วนะครับ เราเลยไม่จำเป็นต้องล้างเกลือนะครับ เราล้างแค่แป้งมันอย่างเดียว เทน้ำแป้งมันออกเลยครับ นี่นะครับ พอได้ปลาหมึกมาแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาเริ่มทำความสะอาดข้างในกันนะครับ ผมจะไม่ดึงหัวปลาหมึกออกนะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเราดึงหัวปลาหมึกออกเนี่ย ทีนี้เดี๋ยวพอเราเสียบไม้ครับ มันจะไม่ค่อย balance กันนะครับ สมมุติถ้าเพื่อนๆดึงหัวปลาหมึกออกแล้วเพื่อนๆไปตั้งขายหน้าร้านเนี่ย เดี๋ยวลูกค้าเนี่ยเขาจะคิดว่าเราเนี่ยยัดไข่หมึกนะครับ ถ้าแบบนี้มันจะดูเนียนๆนะครับ มันจะดูเหมือนเราเหมือนปลาหมึกเนี่ยมันมีไข่อยู่แล้วนะครับ ข้างในนะครับมันจะมีเหมือนเป็นขี้ปลาหมึกอยู่นะครับ เหมือนลำไส้ปลาหมึกอยู่ เพื่อนๆเอามือนะครับล้วงมาแบบนี้เห็นไหมเนี่ย เนี่ยเห็นดีปลาหมึกไหม เห็นพวกเครื่องในปลาหมึกไหมครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เอาออกครับทีนี้เวลาเพื่อนๆนำไปย่างใช่ไหมแล้วเวลาเรานำมีดไปหั่นนะครับเดี๋ยวมีดมันจะไปโดนกับดีโดนกับตัวเครื่องในของมันนะครับทำให้มันจะแตกมาได้นะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ได้รับประทานนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งหลังปลาหมึกนะครับมันจะมันจะมีนี่ด้วยเขาเรียกว่ากระดูกสันหลังของปลาหมึกนะครับ นี่แบบนี้ นี่แบบนี้เลย ตรงนี้เพื่อนๆต้องเอาออกด้วยนะครับเห็นไหม นี่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะมาสอนเทคนิคอะไรนิดนึงนะครับบางคนเนี่ยเวลาขายเนี่ยไม่อยากให้ลูกค้าคิดว่าเราใช้หมึกอาเจนมาขายนะครับเพราะหมึกอาเจนมันจะมีราคาถูกนะครับบางคนเนี่ยเดี๋ยวเขารู้ว่าหมึกอาเจนเขาจะไม่ซื้อได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเทคนิคนิดนึงนะครับหนังของปลาหมึกนะครับมันสามารถลอกได้นะครับเพื่อนๆเราเอานิ้วนะครับ ไปลอกตามหนังนะครับ แบบนี้ สีม่วงก็จะออกหมดนะเพื่อนๆถ้าแบบนี้ ลูกค้าดูไม่ออกเลยนะครับว่าเราเอาหมึกอาเจนมาขายเห็นไหม เนี่ยลอกไปเลย นี่เห็นไหม สีสวยเลย
และเราก็จะนำไข่ปลาหมึกนะครับนำมายัดในตัวปลาหมึกเลยครับ
แล้วก็นำไข่นะครับ เลือกชิ้นที่มันใหญ่พอดีนะครับกับตัวปลาหมึกยัดลงไปเลย ตัวนี้สวยอยู่โหเพื่อนๆดู สวยมากเลยอะ หมึกแบบน่าทานมากนะครับทีนี้นะครับเราก็เอานำไม้เสียบจากตูดนะครับของปลาหมึก ดันจากล่างขึ้นบน นี่ สวยงามไหม ตัวอ้วนเต่งตึงกำลังดีเลยนะเพื่อนๆน่าทานมากเลยนี่ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูอันนี้คือลอกหนังนะครับอันนี้คือยังไม่ลอกแบบนี้เดี๋ยวผมจะย่างให้ดูนะครับเปรียบเทียบว่าระหว่างลอกกับไม่ลอกเนี่ยมันเป็นแบบไหน
ในขั้นตอนนี้นะครับเราจะมาเริ่มทำน้ำจุ่มปลาหมึกกันเลยครับอันนี้ผมจะใช้เป็นสีผสมอาหารสีเหลืองนะครับผมใช้แบบผงนะครับแล้วก็ซีอิ๊วดำครับเราก็นำซีอิ๊วดำนะครับเทลงผสมในน้ำเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับผสมสีผสมอาหารสีเหลืองลงไปนิดนึงนะครับสีสามารถปรับได้ตามความต้องการนะครับเพื่อนๆหรือบางคนนะครับเขาก็จะใช้เป็นผงขมิ้นนะครับผงขมิ้นมันก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าข้อดีของสีเนี่ยคือมันจะใช้ง่ายครับแล้วก็ทำให้ไม่มีกลิ่นของขมิ้นเนี่ยติดตัวปลาหมึกมาด้วยครับ พอเราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันแล้วนะครับมันก็จะกลายเป็นน้ำชุบหมึกแบบนี้เลยนะครับ พอทั้งหมดเสร็จแล้วนะครับเราจะไปเริ่มย่างปลาหมึกกันเลยนะครับ เราก็นำปลาหมึกนะครับมาจุ่มในน้ำได้เลยนะครับผมจะจุ่มประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วินะครับเพื่อให้ปลาหมึกเนี่ยมันจะเป็นสีลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็นำลงเตาย่างได้เลยครับ ในการย่างปลาหมึกครับเพื่อนๆเราอย่าใช้ไฟแรงเกินไปนะถ้าเพื่อนๆใช้ไฟแรงเกินไปเนี่ยเดี๋ยวหมึกมันจะไม่สวยนะครับเดี๋ยวปลาหมึกเนี่ยมันจะติดตะแกรงนะครับ ถ้าสมมติหมึกมันติดตะแกรงครับเพื่อนๆเดี๋ยวปลาหมึกเนี่ยผิวมันจะไม่สวยนะครับเดี๋ยวเราจะขายไม่ได้ราคานะครับพอรู้สึกว่าเนื้อปลาหมึกครับเริ่มกลมเริ่มตึงแล้วทีนี้เราก็เอามีดมาบั้งเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่บั้งเนี่ยเดี๋ยวไข่ในตัวปลาหมึกครับมันจะระเบิดออกมานะครับตอนนี้สังเกตว่าปลาหมึกนะครับอ้วนกลมนะครับสีสวยกำลังดีเลยนะครับแล้วก็เวลาย่างเนี่ยเพื่อนๆอย่าย่างให้มันสุกมากเกินไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเนื้อมันจะเหนียวนะครับนี่เพื่อนๆดูอันนี้คือหมึกอาเจนนะครับที่เรายังไม่ได้ลอกหนังนะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ สีสวยน่าทานมากๆเลยครับ ส่วนอันนี้นะครับก็คือปลาหมึกที่เราลอกหนังออกนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่ามันก็สวยทั้งสองแบบนะ สุดท้ายนะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆจะตัดสินใจนะครับ ว่าจะลอกหนังหรือไม่ลอกหนังดีนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็นำปลาหมึกมาถอดไม้เลยครับ แล้วก็นำมาหั่นนะครับ ให้เป็นชิ้นพอดีคำนะครับ หั่นลงจานนะครับ จานก็เป็นจานพลาสติกทั่วไปนะครับ นี่นะครับหมึกไข่ของเราไข่จะแน่นๆแบบนี้เลยนะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะครับเราก็ตักใส่จานนะครับ เพื่อเสิร์ฟลูกค้าได้เลย ในส่วนของราคาครับเพื่อนๆตัวขนาดนี้จะขายประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทนะครับ ราคานี้คือราคาทั่วไปในกรุงเทพมหานครนะครับ แต่ว่าถ้าตามต่างจังหวัดเนี่ยอาจจะถูกกว่านี้หน่อยหนึ่งนะครับ สุดท้ายเนี่ยก็แล้วแต่ค่าแรงสถานที่ของแต่ละบุคคลด้วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำน้ำจิ้มนะครับราดลงไปเลยครับ ประมาณ สอง ช้อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยผักชีตกแต่งนะครับ เพื่อความน่ากินนะครับส่วนผสมน้ำจิ้มนะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งอยู่ใต้คลิปนะเพื่อนๆ สามารถไปเปิดดูได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาลักษณะนี้นะครับ
เดี๋ยวผมจะมาลองชิมกันเลยนะครับ อืม น้ำจิ้มแซ่บมากนะเพื่อนๆ แล้วก็หมึกเนี่ยไข่แน่นมาก เนื้อหมึกนะครับ มีความเด้งนะครับ นุ่มนะ แล้วก็จะไม่แข็งกระด้างนะครับ ถ้าใครไม่อยากให้มันแข็งกระด้างเนี่ย อย่าย่างนานเกินไปนะครับ ถ้าย่างนานไปเนี่ยเดี๋ยวเนื้อมันจะแห้งนะครับ อืม อร่อยมากเลยอะ โอเคนะครับ ก็ใครอยากมีอาชีพนะครับ สามารถนำมาสูตรนี้ไปทำขายได้เลยนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าใครทำตามเนี่ยต้องขายดีแน่นอนครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ และเห็นว่ามีประโยชน์ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมเองต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ